สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ปู family ค่ะ ในวันนี้นะคะ แม่ปูก็ออกมาเลี้ยงวัวแล้ว หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะคะ ได้ไปร่วมทำบุญที่อำเภอนะคะ เนื่องในวันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นช่วงของ ช่วงเช้านะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้ ทำพิธีทำ ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป ณ ที่ว่าการอำเภอนะคะ ส่วน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยคาดว่าแม่ปูก็ไม่น่าจะได้ไปนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการถวายพวงมาลานะคะ แล้วก็ที่หอประชุมอำเภอเช่นกัน ก็แม่ปูก็ไปร่วมเฉพาะในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าในช่วงเย็นก็ไม่สะดวกที่จะไปนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ได้ไปร่วมพิธีในช่วงเย็น วันนี้ก็เป็นเรื่องของการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งเป็นการลงทะเบียนรอบใหม่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติครบตามที่ทางรัฐบาลกำหนดนะคะ ก็คือมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะ อันนี้ ถ้าท่านยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะคะ ก็รีบไปลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการลงทะเบียนใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็คือ ทางรัฐบาลเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนในรอบนี้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่องแม่ปู family นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ขอให้ท่านไปใช้สิทธิ์ของตนเอง ในการลงทะเบียนเพื่อที่จะรับสิทธิ์ในเรื่องของ สวัสดิการที่รัฐจะจัดให้นะคะ ซึ่งก็เป็นการ รักษาสิทธิ์ของเราเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะคะ ก็ให้รีบไปลงทะเบียนเลยนะคะ เพราะว่า ระยะระยะเวลาในการลงทะเบียนเนี่ยใกล้จะหมดมาแล้วหมดลงแล้วนะคะ ก็คือจะหมดลงในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ ค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะคะ ซึ่ง ฝนเนี่ยก็คาดว่า น่าจะ น้อยลงแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะ อากาศเริ่มจะเย็นในช่วงเช้าแล้วสำหรับภาคเหนือของเรานะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูของปลายฝนต้นหนาวนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ โรคที่มักจะมากับ ช่วงนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็คือ เตือนให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ โดยเฉพาะโรคติดต่อเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ โรค โรคปอดบวมนะคะ เพราะว่า ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย บางครั้งนะคะ เราก็อาจจะออกไปเจอฝนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ ช่องแม่ปู family นะคะ ก็อยากจะฝากนะคะว่าให้ทุกท่านเนี่ย ช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ โดย โดยที่สวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ หากมีไข้สูงอ่อนเพลียหรือว่ามีน้ำมูกก็ให้ท่านเนี่ยรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำการรักษาโดยด่วนนะคะ เพราะว่า โรคโควิดนะคะ โรคโควิด สิบเก้า ช่วงนี้ยังสามารถที่จะแพร่เชื้อได้ด้วย แล้วก็ถ้าหากมีอาการมีไข้อ่อนเพลียมีน้ำมูก แล้วก็ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเนี่ย อันนี้ก็เป็นอาการเดียวกันกับโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าโรคไข้หวัด นะคะ เพราะฉะนั้นอาการเขาก็จะคล้ายๆกันเนาะ ไข้กับกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอาการ ตามที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เลยแล้วนะคะ ท่านก็ ให้ไปหาแพทย์ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทำการรักษา ไม่ให้เป็นโรคที่เราเป็นเรื้อรังนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะไปหาหมอนะคะ ก็เราก็จะสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ ส่วนในเรื่องของปลายฝนในปีนี้นะคะ สภาพอากาศก็จะแปรปรวนมากนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยยังมีฝนตกสลับกับอากาศร้อนอยู่ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นลงในช่วงเช้านะคะ ขณะที่ร่างกายของเรานะคะ ก็ปรับตัวไม่ทันนะคะ อาจที่จะทำให้เกิดอาการติดเชื้อได้ง่ายตามที่ได้กล่าวไปแล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากจะเตือนประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทุกท่านระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะคะ เช่นเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ ซึ่งเสี่ยงเจ็บป่วยได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจนะคะ เช่นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวมนะคะ ที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศเนี่ย ก็จะติดต่อได้ง่ายในกลุ่มคนที่อยู่รวมกันหนาแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้ทุกท่านระวังรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูของปลายฝนต้นหนาวนะคะ ซึ่ง โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกันได้ง่าย ซึ่งติดต่อจากการไอหรือจามรดกันได้นะคะ โดยเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะอยู่ในน้ำมูก น้ำลายหรือว่าเสมหะของผู้ป่วยนะคะ หลังรับเชื้อก็มักจะมีอาการทันทีหรือประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน โดยจะมีอาการไข้สูง ตัวร้อน หนาว ปวดเมื่อยตามเนื้อ ตามเนื้อมาก แล้วก็อ่อนเพลีย มีน้ำมูกใสนะคะ ส่วนโรคปอดบวมจะเป็นโรคที่มีความรุนแรงเกิดจากการติดเชื้อหลายชนิดนะคะ เช่น เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสนะคะ โดยผู้ป่วยจะมีไข้สูง ไอ มีเสมหะ น้ำมูกเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียวข้นนะคะ แล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอก เหนื่อย หอบง่าย แล้วก็ซึมลงนะคะ หากท่านมีอาการที่คล้ายทั้งสองโรคนี้นะคะ ขอให้ท่านเนี่ยไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำการวินิจฉัยแล้วก็รักษานะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคปอดเรื้อรัง เบาหวาน แล้วก็ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ เช่น ปอดบวมหายใจลำบาก แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านเนี่ย ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการตามที่ได้กล่าวไปนะคะ ให้ท่านรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ปู family นะคะ กราบขอบพระคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องแม่ปู family นะคะ วันนี้แม่ปูก็มี เรื่องที่มาเล่าให้ทุกท่านฟังเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ